ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นในยุโรปและต้องรับมือเรื่องของพลังงานและปัญหาทางเศรษฐกิจ วันนี้ผู้นำของยุโรปประกาศลาออกไปอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ ก็คือนายกรัฐมนตรีอิตาลีค่ะ เพราะว่าปัญหาการเมืองความวุ่นวายภายในที่พรรคร่วมรัฐบาลปฏิเสธ จะไม่ยอมลงมติไว้วางใจให้ แต่ก่อนที่เขาจะประกาศลาออกก็มีสส ให้กำลังใจค่ะ เสียงปรบมืออย่างกึกก้องและยาวนานโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอิตาลี แสดงถึงการให้เกียรติมาริโอ ดรากีนายกรัฐมนตรีอิตาลี ดรากียิ้มอยู่พักใหญ่นะคะ และกล่าวกับเพื่อนนักการเมืองแบบติดตลก
Certe volte anche il cuore dei banchieri centrali viene usato qualche volta, ma grazie per questo.
ดรากี้คงไม่คิดว่าจะมีปฏิกิริยาแบบนี้จากเพื่อนสสในสภานะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความประทับใจในสภาอิตาลี เกิดขึ้นก่อนที่ดรากี้นายกรัฐมนตรีวัย 74 ปี เตรียมประกาศถึงความตั้งใจที่จะลาออก โดยดรากี้ได้ไปพบกับประธานาธิบดีของอิตาลี เซอร์จิโอ แมตตาเรลล่า ว่าจะลาออกเหตุผลเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลปฏิเสธที่จะสนับสนุนเขาในการลงมติไว้วางใจ ประธานาธิบดีร้องขอให้เขารักษาการไปก่อนนะคะ โดยคาดว่าการเลือกตั้งจะมีขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ดรากี้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และทำหน้าที่เป็นผู้นำพรรคร่วมรัฐบาลตลอด 18 เดือนที่ผ่านมา ในช่วงเวลานี้พรรคร่วมรัฐบาลของอิตาลีกำลังเกิดปัญหาเสียงแตก โดยวิกฤตทางการเมืองในอิตาลีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด -19 นะคะ ซึ่งดรากี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและได้รับเชิญให้มาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่าเขามีชื่อเสียงในช่วงที่เกิดวิกฤตเงินยูโร และในช่วงเวลานั้นที่เป็นประธานธนาคารกลางยุโรปก็สามารถแก้ปัญหาได้ดี เมื่อเข้ามาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี เขาก็เสนอว่าต้องมีมาตรการเป็นรูปธรรมในหลากหลายรูปแบบนะคะเพื่อที่จะกู้เศรษฐกิจ แต่ก็มีเสียงที่ไม่ค่อยพอใจและไม่ค่อยเห็นด้วยจากกลุ่มธุรกิจและกลุ่มครอบครัวต่างๆนะคะเพราะว่ามาตรการที่เขานำเสนอหมายถึงจะต้องปฏิรูปทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในอิตาลี ทางพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคที่เป็นกลุ่มเคลื่อนไหวที่ชื่อว่ากลุ่ม 5 ดาวก็ประกาศว่าจะไม่สนับสนุนดรากี้ให้เป็นนายกรัฐมนตรี และที่น่าสนใจก็คือทางหัวหน้าพรรค ของ พรรคที่ชื่อว่า Brothers of Italy ซึ่งผู้นำเป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อจอร์เจียเมโลนีก็เรียกร้องมาตลอดโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่แล้วว่าควรที่จะต้องจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ และขณะนี้ก็มีกระแสคาดการณ์ค่ะว่าเมโลนีที่เป็นนักการเมือง กลุ่มปีกเยาวชนในยุคของอดีตนายกรัฐมนตรีแบร์ลุสโคนี น่าจะ มีศักยภาพอย่างสูงที่อาจจะเป็นผู้นำคนต่อไปของอิตาลีค่ะ โดยเมโลนีเติบโตในเส้นทางการเมือง ของคนรุ่นใหม่ในพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ ในยุคของเบลุสโคนีเธอได้วางเส้นทางการเมือง และตั้งเป้าหมายว่าต้องการเป็น
E voglio anche dire
นายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรกของอิตาลี
l'esito più rispettoso della Costituzione.
มาถึงวันนี้ความนิยมของพรรค
Una compagine formata
Brothers of Italy กำลังมา แรงขึ้น
da Fratelli d'Italia e dalla Lega
และมีกระแสคาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งถัดไป
sicuramente, vedremo,
เธออาจจะชนะ
l'abbiamo detto tante altre volte, il ruolo di Forza Italia anche in queste ore e, come sappiamo, sarebbe già maggioritaria.
ก็ได้ พรุ่งนี้ประธานาธิบดีแมตตาเรล ล่าเตรียมที่จะพบกับประธานรัฐสภาเพื่อหารือทางออกทางการเมือง
Tutto il resto è destinato a durare nell'arco di qualche mese,
และเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะประกาศ
indipendentemente
ยุบสภา
quali siano le dichiarazioni che si fanno oggi,
และประกาศให้เลือกตั้งใหม่ในเดือนตุลาคม
perché gente che fino a ieri si insultava.
ค่ะ